สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการดูแลรักษานะครับเครื่องฉีดน้ำแวลูนะครับรุ่น วี หนึ่ง นะครับเมื่อเรามีการใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้ว หรือประมาณ สาม เดือนนะครับ เราควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเครื่องฉีดน้ำรุ่นนี้กันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับ เรามาถอดนะครับน็อตนะครับที่ตัวเครื่องนะครับออกให้หมดก่อนนะครับผม ต่อมานะครับผมให้นำเครื่องยกเครื่องขึ้นนะครับ สังเกตนะครับ จะมี ที่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจะอยู่ใต้เครื่องนะครับ ผมให้นำประแจ L นะครับ เบอร์แปดคลายออกมาการหงายเครื่องขึ้นนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ระวังโอลิงตรงนี้ขาดด้วยนะครับ ผมถ้าโอลิงขาดนะครับทำให้น้ำมันเครื่องรั่วได้นะครับ ต่อมานะครับ ผมให้เทน้ำมันเก่านะครับ ทิ้งให้หมดนะครับ เทออกให้หมดเลยนะครับ ผมเมื่อหมดแล้วนะครับ ให้เติมน้ำมันหน่อยเข้าไป ไม่ต้องเติมเยอะมากนะครับ สังเกตด้วยตาเปล่าได้นะครับ ผมให้มันถึงชุดลูกสูบขึ้นมานิดนึงนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะเป็นเบอร์สี่สิบนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องเติมจนล้นนะครับไม่ต้องเติมจนเต็ม เสร็จแล้วให้ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของรุ่น วี หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ประกอบกลับเข้าเป็นเหมือนเดิมนะผมง่ายๆครับ เสร็จแล้วนะครับขันน็อตให้แน่นนะครับ ผมประกอบเสร็จนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเครื่องฉีดน้ำแวลูรุ่น วี หนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ